เค เด สามเก้าค่ะ อยู่รอดมาได้ถึง Day สามเก้า <laughs> ฉันอยู่รอดได้ไงวะ ของเหลือเต็มบ้านบ้าน มีคนเลสมา เขาบอกว่ามีคนพยายามที่จะมาขโมยของของเรานะคะ ซึ่งพวกมันก็มีปืนด้วยนะ แล้วก็พยายามที่จะฆ่าพวกเรานะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับเรามาก โชคดีที่ทุกคนเนี่ยมีอาวุธ แต่ซาทาก็ดันบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ Attacker ก็ไม่ได้เอาอะไรไป โอเคค่ะ โอ้โห ตอนนี้ slightly wound ตอนแรกหายละ มา slightly wound อีกแล้ว เธอโดนแผลแล้วโดนแผลอีก ฉันละเหนื่อย โอเคมา อ๋อ นี่กิน coffee แน่เลย มันชอบกาแฟเนี่ย ฉันรู้เลย ฉันแกกินกาแฟใช่ไหมอ่ะบาดเจ็บ บาดเจ็บมา บาดเจ็บ บาดเจ็บ บาดเจ็บก็เอา bandage ไปนะ อือหือ มาขึ้นไปเลย แล้วก็ตรงนี้ very hungry ก็กินกินกระป๋องไป อ่า ดูเหมือนมามารินจะเหนื่อยมากก็นอนซะนะ โอเคค่ะ อือหือ คราวนี้ก็ให้ซาธาต้องนอนด้วย เพราะซาธาเนี่ยวน แล้วก็ อุ้ย ทุกคนดูเหมือนจะต้องนอนวะนะ เพราะว่า เออ มัน มันไม่ไหว โอเคค่ะ ปะ มา มา ของได้เยอะมากเลยตอนนี้ <laughs> เยอะโคตรอะ เยอะโคตร ยังต้องกลับไปเอาอีกตั้งหลายครั้งเนี่ย ของเหลือเฟือมากอะอาหาร นี่ โอเค เดี๋ยวมาทำไอ้นี้กันสักหน่อยนะคะ กีตาร์ อยากทำกีตาร์แล้ว อยากทำกีตาร์ กีต้งกีตาร์อะไรอย่างงี้ อืม อาวุธหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เผื่อไว้หกอัน เผื่อว่าพวกมันต้องใช้ โอเค มา ก็ ก็ ทำพวกนี้ได้ อยากทำกีตาร์ กีตาร์ขาดอะไรเนี่ย อ๋อ ขาดไม้สิบกับ component ห้า มีพอปะ ลองไปเช็คดู อยากทำกีตาร์นะคะ ไม้สิบ component ห้า ไม้สิบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ component ห้า <gasps> component ไม่มีค่ะ <laughs> เออ เก็บไปเลยไป ยังทำกีตาร์ไม่ได้นะคะ component ไม่พอ โอเค ตามเบยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา electric นั่นมา เอามาทำพวกเทอร์โมมิเตอร์ดีกว่า นี่นี่นี่ electric parts ส่วนประกอบของพวกไฟฟ้าเนี่ย เอามาทำ เอามาทำเทอร์โมมิเตอร์มั่ง เอามาทำมิกเซอร์มั่งอะไรอย่างงี้ มิกเซอร์ต้องการอยู่อีกหรอ ไม่ต้องการเรา เทอร์โมมิเตอร์ มิกเซอร์ อะไรอย่างงี้ โอเค บ้านเราค่อนข้างจะ happy นะคะ เอามีคนมาเคาะประตู ดูหน่อย มีคนมาขายของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึง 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 ใกล้เสร็จแล้วละ ใกล้เสร็จแล้วนะ โอเค มา โอเคค่ะ มามามา เอาของไม้หมดเลยเพื่อใช้ในการ bargain กับมัน กาแฟ กาแฟก็โคตรเยอะ โอเค มามา เปิดประตูให้เขาหน่อย กลับยังเนี้ย <laughs> ยัง นึกว่ากลับแล้ว <laughs> อย่ารีบกลับนะเว้ย ค่ะ รู้รู้ อ่ะ มา ซื้อขายกันหน่อย อยากได้น้ำ น้ำมีเท่าไหร่ น้ำเรามีสิบเก้า อยากได้อีก <laughs> โลภมากค่ะ กระสุนอยากได้มาก กระสุน แล้วก็ consumable นี่อยากได้มาก เอ่อ มีอะไรอีกไหม ที่สำคัญสำคัญเนาะ parts ที่อยากได้ ตอนนี้ยังไม่พอ แล้วก็ นี่ โอเค คราวนี้เราจะเอาแลกอะไรแลกกับมัน กระสุนมีสี่สิบนัดละ <laughs> โคตรเยอะ เอ่ม ยาหนึ่งละ ยา เอายามาแลก เอาน้ำตาลมาแลก เพราะว่าพวกนี้ใช้ในการทำแอลกอฮอล์ แต่เราไม่ได้ซื้อ เวิร์กช็อปที่สามารถทำแอลกอฮอล์ได้นะคะ ก็ไม่ได้ต้องการจะทำอยู่แล้วนะ โอเค It won't try harder เอาอะไรแลกกับมันดี จริงๆก็ <laughs> เอาหิมะแลกกับมันได้ไหม <laughs> หิมะ อันนี้ไม่ได้เรื่องเลย อันนี้เป็นแค่ปลอกกระสุน ไม่ ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ ถ้าจะมีค่าน่าจะเป็น ยา <laughs> มันบอก very generous เลยเหรอ เอิ่ม เอาอะไรออกดี Fine we can have a deal โอเค มา เอาล่ะ แลกไปเลยนะคะ ปิดซะ ประตูอะ โอเค อุณหภูมิวันนี้ก็โอเคนะ สิบสี่องศา อืม อ่า เราทำกีตาร์ได้แล้ว เย้ เอากีตาร์วางไหนดี กีตาร์วางไหนดี วางตรงแถวนี้ได้ไหม นี่วางได้วางได้ อยู่ใน อยู่ในที่เดียวกันให้หมดเลย <laughs> ใช้อยู่สองสามล็อกตรงเนี้ย เออ ไม่ต้องขึ้นลง เสียเวลา โอเค ตัวนี้ตื่นแล้ว ลองมาเช็คซิว่าจะทำอะไรได้บ้าง อ่า นี่ไง ทำได้แล้วนะคะ Military Waste ทำไปเลย ใส่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ป้องกันไว้ก่อนนะ เออ เผื่อมันโดนถูกยิงอะไรเงี้ย อันตรายนะคะ อันตราย อ่า อันนี้ก็ทำ มีใครเล่นกีตาร์เป็นบ้างเนี่ยในนี้ไม่รู้ <laughs> ต้องเสี่ยงให้พวกมันเล่นดูเดี๋ยวก็รู้เอง โอเค ทำ military waste ไปเรียบร้อยแล้ว ทำกระสุนก็ได้นะคะ กระสุนได้กี่นัดไม่รู้ สี่ห้าหก แต่ว่ากระสุนเยอะแล้ว คงไม่ทำอ่ะ โอเคค่ะ แค่นี้แหละ คราวนี้ก็ขึ้นมาวางกับดักให้หนู แล้วก็กรองน้ำอีกนิดนึง ก็พร้อมแล้วนะคะ กับดักทำให้หนู ให้หนูกิน ล่อหนูมา แล้วจะเอาหนูมาทำ <laughs> อาหาร <laughs> แล้วจะเอาหนูมาทำอาหารนะคะ โอเค เสร็จแล้วอ๋อ ไทยแกไปนอนตา ทำไมแกมานั่งอยู่ <laughs> มา ฉันจะเล่นกีตาร์ให้ฟัง นอนไปนะ นอนเพลินๆ สี่โมงละ <laughs> มาเล่นกีตาร์ ว้าย ด-ดีดเป็นไหมเนี่ย ดูเหมือนมันจะดีดไม่เป็นน่ะ <laughs> ต้อง ต้องหาคนที่ดีดกีตาร์เป็นว่ะ ไม่พอเลย โถ ต้องให้คนที่ดีดกีตาร์เป็น อ่า มี นี่ classical music player อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเปิด เราดูข่าวอื่นก่อน นี่ข่าวอะไร อ๋อ ไม่มีอะไรนะคะ บอกเฉยๆว่ามันจะหนาวนิดหน่อย โอเค classical music ดีกว่า แกเล่นกีตาร์ได้ห่วยมากอะ ฉันซื้อ อุตส่าห์ซื้อกีตาร์มาให้แกเล่นเนี่ย เอ้ย แย่ <laughs> โอเคนะคะ ของเยอะมาก บุหรี่นี่เอามาอีกสักอัน โอเค น้ำ น้ำเยอะแล้ว ตอนนี้ทำอาหารอะไรอย่างนี้ก็พร้อมนะ เออ เอาละ ก็จะเดินทางไปยังที่ ที่ อ๋อ มันต้องการซอเบตอีกอันนึงก่อนเหรอ ที่โกดังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งโกดังอ่ะ ซึ่งที่โกดังอ่ะ เอ่อ มันจะ มันต้องใช้ saw blade อันหนึ่ง เดี๋ยวเอาพวกนี้ออกก่อน ออกไปหมดเลย แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำ saw blade นะคะ ก็มี อันนี้หนึ่งชิ้นจำได้ อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ว่า เอา เอาออกมาเลย แล้วก็ไม้ saw blade มันใช้ไม้ด้วยหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เรามาเปิดดู เปิดดู อ่า ทำ saw blade ได้หนึ่งอันนะคะ <laughs> เพราะว่าส่วน component มันหมดไปแล้ว อืม จำ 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 โอเค เราได้ saw blade ละ เดี๋ยวเอาไว้ใช้ตอนกลางคืน แกนอนไป แกนอนไป ฉันกดผิดเฉยๆ ฉันกดผิด นอนเพลินเพลิน ฟังอะไรบ้าง เฮ้ย หกโมงจะหนึ่งทุ่มแล้ว จะหนึ่งทุ่มแล้ว จะหนึ่งทุ่มแล้ว โอเค มา เอาอาวุธพวก melee weapon ให้พวกมันก่อน เผื่อว่าสำคัญ คราวนี้ก็พร้อมนะคะ เฮ้ย ฉันกดผิด โอ้ย แกนอนไป แกนอนไป <laughs> นอน <laughs> กดผิด โอเค อ่ะ เหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาที จะพร้อมในการเดินทางไปปล้นของที่โกดัง <laughs> โอเคค่ะ มา เรา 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 visit เกือบ เกือบทุกแผน ทุก ทุกที่แล้วนะในแผนที่นะคะ นี่ยังมี medicine อยู่นิดหน่อย มี weapon เยอะมาก แล้วก็ part ที่ไหนมี part เยอะๆมาก Lots of part อยากได้ part เยอะๆ เอาที่นี่ไปก่อนแล้ว เอ่อ ที่ ที่นี่ก่อน ที่นี่ให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยไปว่ากัน ก็ ซาท่านี่ควรนอนอย่างยิ่ง บูโน่ก็ทาย <laughs> เอากาดไปแล้วกันนะ ส่วนฉันจะไป scavenge ไปเอาของที่ warehouse โอเค เปิด ปะ มา มาดูกันหน่อยว่าจะมีอะไรให้เอาบ้างนะคะ อยากได้พวก parts อยากได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากได้พวก เอ่อ component นะคะ องค์ประกอบในการสร้างนู่นสร้างนี่ นี่ตรงนี้จำได้ มา เลื่อยเสร็จก่อน ไม่รู้ของข้างในจะสำคัญแค่ไหนฮะ <laughs> ดูแล้วอาจจะเป็นยานะ เห็นรูปแบบกล่องอย่างนี้ อ่า รีบไปเอาเลย มันคือยา ฉันกะแล้วเชียว อย่างน้อยก็เอาไปบาร์เกนได้ราคาดีนะ อืม ไม่มีคุณค่าก็เอาอะ <laughs> ของสำคัญน่าจะอยู่ตรงแถวโกดัง เพราะว่าใน ในบ้านนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ เท่าที่ดูมาสองรอบ แล้วที่นี่ก็ไม่มีอะไรละ เราก็ขโมยของได้สบาย เพราะเราฆ่าคนหมดแล้ว นี่ มีอะไรอีกให้เอาไหม มีของด้านล่างเอาได้ เห็นไหมคะว่าศพของโจรก็จะหายไปพร้อมกับอาวุธนะ ถ้าสมมุติเราไม่เอาเลยตอนนั้นอะไรเงี้ย นี่อยากได้ได้หมด โอเค ไม่มีของอะไร ขึ้นไปเอาของข้างบนได้ไหม นี่ นี่ยังมีของอยู่นิดหน่อยนะคะ อือหือ ของเยอะเลยนะเนี่ย พูดตรง อยากได้ พาส ไม่มี พาส เลยที่นี่ คอมโพเนนต์ โอเค ลงมาเอาของ โอ้โห ของเยอะ ของเยอะ ลงข้างล่าง ขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง ขึ้นข้างบน <laughs> โกดังจ๋า ของเยอะเชียว โอเคค่ะ เหมือนเราจะเอาของเกือบหมดโกดังแล้วแหละ เราคราวหน้าวันหน้าเราจะไปเอาของที่อื่นกันนะคะ อืม เอาอันนี้ไปดีกว่า หมดละ หมดละ ได้ยินเสียงปืนรัวมากเลยอะข้างบน อืม โอเคเข้ามาในบ้านมีอะไรไหม ของในบ้านเราก็เอาหมดแล้วเนาะ ของเต็มแล้วยังเนี่ย เต็มแล้วนะคะ โอเค งั้นออกเลยแล้วกันเนาะ วันนี้กลับเร็วนะคะ เพราะว่า <laughs> เราฆ่าคนหมดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดนี้ จุดนี้ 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 อย่ารีบไป อย่ารีบไป มันมีอะไร มันมีอะไร อ๋อ บวกไม่ได้แล้วด้วย ไม่เป็นไร ที่นี่มีพวกอาวุธในการ องค์ประกอบในการทำอาวุธเยอะ อืม โอเคไปค่ะ run to exit เลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปที่อื่นบ้าง ไม่รู้ที่ไหน ไปที่ไหนดีล่ะ อือ ไปที่ไหนดีนะวันที่สี่สิบนะคะ อ่ะ กลับมาละ ฉันกลับมานะ แล้วก็ได้เมดิซีนมาด้วย เพื่อนเราสบายดีไหมเนี่ย โอ้ย เบาบาดเจ็บไหมเนี่ย ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ไม่มีใครถูก อ่า ทำร้ายหรือว่ามีคนขโมยของของเราไป แต่ก็ใช้กระสุนไปหกนัดนะ โอเคค่ะ หกนัดก็โอเคนะ อืม โอเค hungry very tired ฉันว่าแกแกนอนเหอะ แกไม่ได้นอนมาทั้งคืนละ อ๋อ นี่ป่วย <laughs> ป่วยซะงั้น อากาศเย็นไงเมื่อกี้ที่ว่าพวกเราดูในวิทยุเขาบอกว่าอากาศมันจะเย็นนิดหน่อยนะ สองช่วงสองสามวันนี้นะคะ Very hungry ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรให้แก นอนไปก่อนไหมแซดคงไม่ค่อยอยากนอน อ่ะ มาดูนี่ เฮ้ย ลองมาเล่นกีตาร์เผื่อแกเล่นกีตาร์เก่ง แกต้องนอนฉันกดผิดใช่ไหมเนี่ย โอเคมา มาเปิดกลุ่กันหน่อยนะคะ จะ very hungry ก็ต้องเอาของมาทำ เอาน้ำแล้วก็เชื้อเพลิงอะไรอย่างนี้นะ น้ำเชื้อเพลิง น้ำ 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 น้ำสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เชื้อเพลิง หนึ่ง โอเค มาทำได้เลย ให้เพื่อนๆกินด้วย โอ้โห บ้านเราตอนนี้แบบพร้อมนะคะ พร้อม พร้อม มีทุกอย่างจริงๆ โอเค กิน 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 หิวมากกินซะ เอ๊ะ ฉันทำผิดใช่ไหมเนี่ย ตอนแรกจะทำอันเนี้ย <laughs> เออ ทำผิดว่ะ ไม่เป็นไร กลับไปเอาใหม่ ทำผิดนะคะ จะทำแบบซุปสองถ้วยอ่ะ เออ มันดีกว่า ก็เอาอุปกรณ์มาทำใหม่อีกรอบนึง แล้วก็เชื้อเพลิง ต้องการเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงเราเยอะ ไม่ต้องห่วง หลังจากผ่าน winter มาก็เก็บเชื้อเพลิงไว้เต็มไปหมด <laughs> ก็เลยแบบจะทำอะไรตอนไหนก็ได้นะช่วงนี้นะคะ อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย คราวนี้เดี๋ยวดูหน่อยนะ อ่า ตอนนี้เราหยิบ vegetable ได้แล้วนะคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มาหยิบ vegetable แล้วก็ นี่มาหยิบ vegetable วันนี้เดี๋ยวไปเอาของไปเผื่อไปบาร์เกนกับเจ้าอื่น คือไปต่อรองซื้อขายกับสถานที่อย่างอื่น ก็จะเอาพวกยาไป เพราะว่ายานี้น่าจะดีที่สุด ยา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 อืม หนึ่ง สอง สาม อันนี้เก็บ นี่เก็บ นี่เก็บ อือฮึ เก็บ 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 น้ำเหลือหนึ่ง โอ้โห เราต้องการน้ำมาก คือเราไม่มีตัวกรอง เพราะว่าเราไม่มี พาสแล้ว เรา เราไม่เหลือ คอมโพเนนต์ เหลือ อืม เก็บนี่ไว้ โอเค ป้องกันตัวเองนะ ใส่เสื้อชุดเกราะไว้ แล้วก็มีขวานให้เพื่อน เจ้าวันนี้ไปบาร์เกนกับเพื่อนชาวบ้านเขา คราวนี้ก็มาดูวิทยุกันหน่อย โอเคค่ะ มี Classical Music Player ขอบคุณมากนะ แต่ว่าฉันขอฟังข่าวอย่างอื่นก่อนได้ไหม อ๋อ เขาบอกว่า Fresh Vegetable ในโพโกเลนตอนนี้นะคะ ก็หายากอีกแล้ว หายากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาด้วยนะคะ อืม เพราะว่าตอน เอ่อ รถบรรทุกที่ขนส่ง Vegetable เนี่ย มันไปอยู่ในเงื้อมมือของพวกทหารหรือว่าของพวกกบฏซะนะ ก็เลยหายากนะคะ แต่โชคดีที่เราปลูก ปลูกเป็น เดี๋ยวขอจูนไปยังขึ้น Classical Music อ่า เพื่อนๆน่าจะชอบ <laughs> เพลงมันยิ่งทำให้เศร้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โดยส่วนตัวคิดอย่างนั้น โอเคค่ะ end day ไปเลยนะ คิดว่าคงไม่มีอะไรนะคะวันนี้ คงไม่มีใครมาขายของให้เรานะ end day นะ คราวนี้ เอ่อ warehouse คงไม่ไปแล้วนะคะ มี possible to trade ปะ lots of part ที่นี่ possible to trade นะคะ เขาบอกอย่างนั้นนะ ว่าสามารถที่จะเทรดได้ ไม่รู้จริงไม่จริงก็ลองเอาของไปก่อน มันคือที่ไหนเนี่ย bro brothel เขาบอกว่าถ้าหากว่าเราอยากได้เนื้อสถานที่แห่งนี้ดีเลยนะคะ มีให้นะคะ ก็เขาบอกว่ามีแม่คนนึงเนี่ยที่จะทำอาหารให้กับเด็กๆได้เนาะ เป็นตึกใหญ่ๆนะคะ สถานที่นี้แล้วก็มี well guard by local staff นะคะ แล้วก็มีพวกของดีๆที่ใช้ในการเทรดเลย เขาว่างั้น แล้วก็จะเชื่อเขานะคะ <laughs> แต่ว่าเนื่องจากทั้งสองคนอาการไม่ดีวันนี้ขอ เอ่อ มารินคงต้องการแหละนะ แล้วก็ให้บรูโน่ออกไป scavenge อ่า ไป brothel นะคะ เอายาไป ไป trade trade ซะ อืม เอายาไปอย่างเดียวก็พอมั้ง ลืมเอาบุหรี่ให้พวกมันอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเค มานะคะ บอกว่า บูโน่บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มายังสถานที่แบบนี้ เทรดได้เหรอเนี่ย ดูถ้าจะเทรดไม่ได้แล้วที่นี่เนี่ย อันตรายมาก ดูดูแล้วมันอันตราย มันเทรดได้ด้วยเหรอ <laughs> อืม สภาพแล้วก็ สงสัยคนอยู่ที่นี่แน่เลยอยู่ฝั่งนู้น เพราะฉะนั้นเรามาเอาของฝั่งนี้ก่อนนะคะ อืม เปิดประตูตรงนี้ก่อนนะ เอาไว้หนี เอาไว้หนี เกิดอะไรขึ้นไว้หนีได้ จะเอายามาเทรดด้วย แต่สภาพแล้วมันเทรดไม่ได้แน่เลยเนี่ย บอกตรงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตู เปิดประตู เปิดประตู โอเคมา ลงมาข้างล่าง มีของ มีของ มีอะไรไม่รู้ อ๋อ ไม่เอานะคะ ไม่เอา เราเอายามาจะขายกับเพื่อนเนี่ย แต่สภาพที่นี่มันไม่น่าจะขายได้เลยนะ พูดตรงๆนะ โอ้โห ต้องเอาซอเบตมานะคะ เท่าที่ดูมีสองจุดละที่ต้องใช้ซอเบต ข้างบนมีอะไรปะ นี่ แกอยู่ เฮ้ย บ้าไปแล้ว